ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องที่รักแล้วก็ คิดถึงทุกท่านครับวันนี้ผมนายณัฐพลหมดเดียวก็มีสิ่งดีๆมาบอกท่านครับ น้ำที่อยู่ในแก้วนี้คือน้ำที่ต้มจากใบกระท่อมนะครับใบกระท่อมนะครับนะครับผมเก็บเอาใบร่วงที่ ใบร่วงที่ผมรอรอขายรอจำหน่ายนี้เอามา ต้มนะครับมาต้มแล้วน้ำจะมีสีแบบนี้อันนี้ต้มนาน หน่อยประมาณสิบนาทีนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้บังเอิญว่าผมท้องเสีย ครับผมท้องเสียก็ คือผมจะเป็นคนที่ชอบทำอะไร ฝืนๆนิดหนึ่ง บางคนก็บอกว่าท้องเสียต้องไปซื้อยาอะไรตรงนี้อะไรยี่ห้อไอ้นู่นนี่มาดีหมดผมแต่ผมไม่ครับเดี๋ยวนี้แต่ก่อนซื้อครับแต่ก่อนซื้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อแล้วครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อ เพราะว่า ผมมีพืชสมุนไพร พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ คือกระท่อมตัวนี้นะครับ คือกระท่อมตัวนี้นะครับนี่ก็อายุ สองสามเดือนละนะครับ ผมเอามาขายที่บ้านผมนะครับมาขายแล้วก็ทำโครงการ ปลูกกระท่อม เชิงพาณิชย์ ขายใบสู่โรงงานขายใบให้โรงงานซึ่งตอนนี้ก็กำลังเปิดตัวกันอยู่นะครับหลายๆจุดหลายๆที่ ซึ่งก็ทางผมก็ไปเปิดอยู่ที่โคราชบ้านคุณสามพาคุณทศที่บ้านหนองตะลุมพุกตำบลหนองไม้ไผ่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาครับ อันนี้คุณสามพาคุณทศนี่ก็เป็นแกนนำเป็นผู้นำด้านการเกษตร ประจำอำเภอหนองบุญมากเลยครับหลากหลายพืชพันธุ์ที่คุณสามจะเป็นต้นแบบนะครับในการปลูกไม่ว่าจะเป็นหลายต่อหลายอย่าง และพอได้คุยกับผมนะครับถึง พืชเศรษฐกิจตัวใหม่คือกระท่อมตัวนี้นะครับ คุณสามเปิดใจปลูกสิบไร่นะครับสิบไร่ หนึ่งพัน ต้นไร่ละหนึ่งร้อยต้นนะครับซึ่งเป็นพันธุ์กระท่อมก้านแดงพันธุ์มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์ ของคุณสมานมงคลทองสุขนะครับซึ่งก็ได้รับได้ร่วมโครงการกับ ทางบริษัทที่ผลิตเครื่องดื่มผลิตยาสมุนไพร นะครับริเริ่มโครงการนี้เพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เพื่อเป็นพืชหลักพืชหลักเพราะว่ากระท่อมนี้เป็นพืชยืนต้นเป็นต้นไม้ยืนต้น ครับ ปลูกประมาณสักปีหนึ่งก็จะเก็บใบขายได้ครับแต่ก่อนปีนี้ก็เก็บขายได้นะครับแต่ว่า ยังสารอาหารบางอย่างนั้นยังไม่เต็มที่นะครับพอได้อายุเข้ามาจริงๆแล้วมันจะมีสารอาหารต่างๆที่เกี่ยวกับสมุนไพรเกี่ยวกับการรักษาโรคการเกี่ยวกับการใช้ประกอบในส่วน ผลิตพวกเครื่องดื่มครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นกันน้ำท่อมน้ำอะไรตอนนี้เขามีหลายหลากหลายยี่ห้อครับที่กำลังเริ่มขายอยู่ทั้งน้ำอะไรน้ำไอ้กัญชากัญชงก็มีอยู่ ครับแต่ผมว่า กัญชานั้นยังยัง ยังน่าจะมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับกฎหมายบางตัวยังไม่ออกมานะครับเพราะว่า กฎหมายจะเอื้อทาง กลุ่มนายทุนใหญ่ๆที่เขามีพลังการปลูกพลังการผลิตมากกว่าสำหรับกฎหมายสำหรับ คนระดับพื้นบ้านอย่างเรานั้น น่าจะยังมีปัญหาครับต้นสองต้นก็น่าจะยังผิดกฎหมายอยู่นะครับเพราะว่าผมติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับพืชตัวนี้ครับจนมาจากพืชตัวใหม่คือกระท่อมนี้มันมีปลูกขาย ปลูกกินปลูกใช้กันมากมายนะครับโดยเฉพาะทางภาคกลางเนี่ยภาคกลางนี่แทบจะทุกจังหวัดนะครับตำริมคลองตำริมนานะครับแทบตำริมรั้วริมสวนปลูกได้หมดครับ นะครับบางทีก็ขึ้นเองครับแถวมีนบุรีหนองจอกนี่เยอะมาก เยอะมากจริงครับเวลาท้องเสียเวลา นั่นปุ๊บชาวบ้านเขาขึ้นเมืองเขาจริงเขาก็จะเก็บไปต้มไปกินไปเคี้ยวใบเคี้ยวใบสดก็ได้นะครับเคี้ยวใบสดก็ได้แก้โรค พวกอะไรล่ะ เขาว่าความดันก็ดี เบาหวานก็ดีนะครับแต่ว่าเพราะว่าผมเป็นคนโชคดีอย่างคือผมไม่เป็นโรคเหล่านี้ เป็นคนที่เกิดมาโชคดีไม่ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายผม ครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบทำบุญ นะพูดกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ บังเอิญว่า นานมาแล้วหรือไม่ว่านะครับผมผมจะ คอยซื้อใบของกระท่อมหรือขอพักพวกมาเก็บตากแห้งเอาไว้ เวลาผมท้องเสีย ผมก็จะต้มดื่มนะครับนี่อย่างวันนี้อย่างวันนี้ผมท้องเสียนะครับท้องเสียมาวานเนี้ยมาวานกินปุ๊บก็แก้วแรกก็ชะงักไปแล้วแบบลักษณะจะเป็นบิดด้วย พอโดนแก้วแรกไปก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้การขับถ่ายก็ เป็นปกติแล้วแต่ว่าอยากจะทำอีกสักแก้วหนึ่งเพื่อให้หายขาดไปเลยครับไอ้โรคท้องเสียเนี่ยผมท้าพิสูจน์กับใบกระท่อมเลยครับ กินอุ่นๆครับจะกินอตอนเย็นแล้วจะ ฝาดๆหน่อยปลาแรมปลาแรมหน่อยแต่ถ้ากินอุ่นๆจะมีแรงนะครับจะจะทำให้กลืนง่าย นั่นแหละครับผมก็จะมีสิ่งดีๆมาบอกแบบนี้ครับใบกระท่อมช่วยได้ครับ เกี่ยวกับความดัน ท้องเสียเนี่ยการันตีเลยนะครับ นี่ครับผมเอามาโชว์นะครับสำหรับท่านที่เพื่อนพ้องคนไหนที่ต้องการจะร่วมโครงการกับผมหรืออยากจะรู้รายละเอียดมากกว่านี้ว่าร่วมโครงการกับผมแล้วนะขายได้จริงไหมนะครับขายได้จริงไหมมีที่ซื้อจริงไหม ปลูกยังไงปลูกนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บขายใบถึงเก็บใบขายได้ ครับก็ติดต่อผมได้นะครับศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เจ็ด แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เจ็ด แปด หก สี่ หกครับผมนายณัฐพลที่ ได้ศึกษาอันนี้มาก็เพิ่งจะไม่นานนะครับแต่ว่าก็ได้รายละเอียดตามทั้งตามหลักวิชาการแล้วก็ตามตามหลักธรรมชาติของกระท่อมมา จาก หลายๆแหล่งความรู้ที่ผมศึกษามา น่าจะ มีประโยชน์เพื่อที่จะเผยแพร่ต่อครับแล้วก็ พอดี ผมมีพรรคพวกกันที่ขับรถเมล์องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพอยู่หลายคน ที่ เกษียณแล้วแล้วก็ที่ยังไม่เกษียณก็หลายคนก็เจอกันก็คุยกันเฮ้ยบอกว่าแกทำอะไรวะแกเกษียณมาแล้วเฮ้ยแกทำอะไรวะที่ถ้าแกเกษียณไปแล้วบางคนก็บอกให้กลับไปอยู่ร้อยเอ็ดกลับไปอยู่บ้านกลับไปทำนั่นทำนี่นะครับไปปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังขายปลูกไอ้หน่อยนี่ ได้ครับดีดีเป็นความคิดที่ดีนะครับแต่ว่า ในขณะที่เราอายุมากขึ้นทุกวันนะครับผมหกสิบสี่ปีนี้ละผมบอกตรงๆเลยผมหกสิบสี่ปีนี้ละ ในขณะที่ เราไปปลูกพวกนี้ เอ่อ มันก็สามเดือนหกเดือนก็ได้ขายครับพวกข้าวโพดพวกมันสำปะหลังก็ปีหนึ่งหรือแปดเดือนนะครับหรือปีกว่าก็มีนะครับพวกมันสำปะหลังนะครับแต่ทีนี้ พืชตัวเนี้ยผมก็เลยคุยกับเพื่อนเรื่องกระท่อมพืชตัวนี้ปลูกปีกว่า ได้ขายใบละ ได้ขายใบเข้ากลุ่ม กับ ที่ผมจัดกลุ่มวันนี้ได้ขายใบให้โรงงานมีรายได้ทุกวัน ครับ เก็บวนไปวนมาสิบห้าวันเก็บต้นแรกจากหนึ่งถึงสิบห้า ถึงร้อยต้นครับสิบห้าวันหลังเก็บจากร้อยมาถึงหนึ่ง วนไปวนมามีรายได้ทุกวันครับวันหนึ่งหลายบาท วันหนึ่งหลายบาทเราไม่ต้องไปไปเข้าไร่เข้าสวนเก็บอย่างบ้านคุณสามเนี่ยบ้านคุณสามพาคุณทศที่อยู่หนองตะลุมพุกหนองบุญมากโคราชนะ เขามีลูกน้องประจำประมาณหกคนนะครับเขาจะเปิดผู้พืชหมุนเวียน ที่ ขายได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นอะไรพอคุณสามเอากระท่อมไปลงปุ๊บ ปลูกกันห่างห่างสี่เมตรนะครับแต่ละต้นสี่เมตรนะครับสี่เมตรและในช่วงที่ยังไม่ได้เก็บใบกระท่อมเนี่ยครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้เก็บใบกระท่อมเนี่ย เขาก็จะปลูกพวกถั่วพวกไอ้ข้าวโพดพืชอายุเบาๆที่ขายได้ตลอดพวกฟักทองพวกอะไรพวกนี้ขายขายขายนี่ผมไปคุยมาครับเดี๋ยวผมจะให้คุณสามก็ถ่ายคลิปมาให้เขามีลุงน้องเขาปลูกพวกนี้ขายวนเวียนวนเวียนวนเวียนเนี่ยอีกประมาณ ไม่น่าเกินปีหนึ่งคุณสามก็คงจะได้ขายใบนี้แล้วก็ทางผมก็ คงจะ มีโอกาสได้ไปร่วมธุรกิจกับคุณสามตรงนั้นด้วยเพราะว่าผมมีโครงการที่จะไป หาที่ดินแถวนั้นสักสี่ห้าไร่ปลูกกระท่อม เป็นพืชหลักพืชหลักเลยนะครับเป็นพืชหลักเลยแล้วก็พืชรองก็จะมีพวก ถั่วลิสงพวกข้าวโพดพันเบาพวก อะไรพืชที่ขายได้ทุกวันนะพวกพริกพวกอะไรเพราะเราปลูกระหว่างร่องได้เราปลูกต้นกระท่อมในสี่คูณสี่เมตรเราจะทิ้งดินไว้ทำไมล่ะครับ เราจะทิ้งดินให้โล่งเปล่าไว้ทำไมกว่าจะขายกว่าจะได้เก็บใบกระท่อมได้อะไรก็ปลูกพวกนี้คุมดินไปด้วย เป็นพืชเป็นปุ๋ยเป็นในตัวเลยเพราะว่ากระท่อมเนี่ยมันเป็นพืชที่ไม่ชอบเคมี ถ้าบางคนไม่รู้นะครับเอาเวลามีหนอนกินนิดหน่อยก็ไปเอา สารเคมีมาฉีดครับพวกหนอนพวกนี้แก้ง่ายๆครับใช้สมุนไพรครับ ใช้เยี่ยวผสมก้นยาสูบในดองไว้ก็ได้ครับพ่น หายหมด มันชอบมันชอบเป็นพวก ชีวภาพนะครับขี้วัวขี้ควายปุ๋ยก็ไม่ต้องยากไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเคมีอะไรเลยครับเพราะเพราะเพราะผมไปดูที่ฟาร์มของคุณสมานทองสุข สมานมงคลทองสุขที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์มาแล้วนะไม่มีใช้เคมีเลย ใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งนั้นเป็นขี้วัวขี้ควายผสมกันลงแล้วเวลาทางใต้เขาปลูกนะเขาก็จะเอาหลุมเล็กๆหลุมเล็กๆวางปุ๊บเอาดินเก่าทับไม่ต้องไปเอาเคมีไม่ต้องไปแต่ว่าก็มีอาจจะมีเคมีปนบ้างพวกอะไรโฟลดานอะไรที่ว่าลองหลุมแล้วกันกันปลวกกันแล้วมากินรากช่วงแรกก่อนก็แค่นั้นเองนะครับ ครับถ้ายังไงก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะ เข้าร่วมโครงการกับผมหรือต้องการจะซื้อต้นกระท่อมก้านแดงสุราษฎร์ธานีกับผมนะครับก็ติดต่อผมได้ครับเก็บเงิน ผมส่งให้ทางไปรษณีย์ทางเคอรี่ทางอะไรก็ได้นะครับผมยังมีเหลืออยู่ที่บ้านอยู่ประมาณร้อยกว่าต้นเพราะว่าคิดว่าถ้า ถึงสิ้นเดือนนี้ยังขายไม่หมดก็จะเอาไปลงที่โคราชที่ดินของน้องสาวเขาเขามีที่ดินที่นั่นก็อาจจะไปเริ่มโครงการใหม่ ที่บ้านผมนะที่อำเภอโนนไทยนะครับก็ได้ครับหรือจะติดต่อผ่านคุณสามพาคุณทศก็ได้นะครับก็มีขายอยู่นะครับเพราะคุณสามเขาลงไปเยอะมากเพราะว่าเขาจะมีโครงการที่จะปลูกขยายขยายเพื่อเป็นต้นแบบของการผลิตพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ตัวใหม่อีเขียวพืชเศรษฐกิจครับพวกผมเรียกกันแบบนี้ครับ ครับจะกินใบสดก็ได้จะขายใบต้มน้ำทำเป็นยาสมุนไพรก็ได้เป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับ ยังไงไงก็ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านครับที่ ดูคลิปนี้เผยแพร่กันต่อครับอยากอยากรู้รายละเอียดกว่านี้นะครับก็ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เจ็ด แปด หก สี่ หก ผมนายณัฐพล มนชัยยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำนะเรามาคุยกันว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดีครับชีวิตหลังเกษียณนะครับ เพราะเราอยู่เยอะทุกวันจะไปมัวจะไปปลูกไปฉีดจะพ่นยาเคมีฆ่าหนอน ข้าวโพดไปฆ่าหนอนถั่วไม่ไม่ไหวแล้วครับ มาปลูกตรงนี้เป็นหลักนะครับเหมือนกับเขาปลูกยางพาราเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยปลูกไว้นี่สลับยางเลยสับกับต้นยางพาราครับกรีดยางด้วยเก็บใบขายด้วยโอ้โหคึกคืนครับรายได้เขาครับจริงๆเรื่องจริงครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผมนายณัฐพลหมวดสันเทียรายงานครับสวัสดีครับ